ต้องยอมรับแหละว่ายุคนี้บนอินเทอร์เน็ตจะมีกระแสและ movement จำนวนมากเกิดขึ้นด้วยความเร็วที่สั้นกว่าวันต่อวันสำหรับวันนี้เราก็อยากจะดึงเรื่องแปลกๆที่ก็ไม่ได้แปลกแล้วก็ไม่ได้ใหม่อะไรขนาดนั้นมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกับความฝันที่แปะโทนซีเปียเข้าไปหน่อยๆ นั่นก็คือเรื่องของ weirdcore สวัสดีเราชื่อพลัตตี้ และบางคนก็คงจะคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหม่อีกแล้วเหรอ เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกทำซ้ำกันเป็นจำนวนมาก จนต้องมีชื่อให้ ถึงงั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเพิ่งจะมาเป็นกระแสเอาจริงๆในยุค 2010 ปลายๆนี่แหละ มี Search Trend เป็นพยาน และยิ่งไปเทียบกับเรื่องอื่นๆที่เราเคยพูดไปก็เรียกได้ว่า มีความเกี่ยวข้องกันอีกแน่ๆ คนที่ติดตามคลิปก่อนก็น่าจะเห็นความคล้ายที่เราพูดถึงทำให้เรื่องของ dreamcore weirdcore และ core ต่างๆ อีกไม่น้อยจะมีปัญหาหลักๆ คือ แยกกันไม่ค่อยออก เพราะพวกมันต่างก็มีจุดที่เชื่อมต่อกัน โดยเฉพาะทางความรู้สึกและอารมณ์ ฉะนั้นถ้าใครอยากจะจับใจความว่า core พวกนี้มันต่างกันยังไง ก็อย่าลืมติดตามพวกเรา แล้วก็แนะนำมาได้นะฮะ ว่าอยากให้หยิบเรื่องไหนมาพูดต่อ แต่ส่วนตัวเราได้เลือกไว้แล้วแหละเรื่องหนึ่ง อยู่ในกลุ่ม core เหมือนกัน เอาไว้ลุ้นทีหลังนะทุกคน กลับเข้าเรื่องก่อน เมื่อ Liminal Space เป็นจุดเริ่มต้นให้กับ Weirdcore ก็คงไม่แปลกที่จะมีการนำภาพ Liminal มาต่อยอดแบบเดียวกันกับเรื่องของความฝัน แต่คราวนี้จะไม่ใช่การใส่ความฟุ้งแล้วก็ล่องลอยเข้าไป กลับกลายเป็นความรู้สึกที่ประหลาด หรือผิดที่ผิดทางซะมากกว่า ซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่ามันก็คือความฝันแบบไร้เหตุผล ไร้ความหมาย ได้หรือเปล่า มันก็เป็นจุดเชื่อมต่อที่เราได้พูดไว้นั่นแหละ แต่ที่ weirdcore ไปไกลกว่า คือการหลุดจากบริบทเดิมไปเลยทำให้มันไม่ติดอยู่กับแค่ความฝัน และกลายเป็นอะไรที่จู่ๆก็โผล่มา แต่เมื่อมันหลุดบริบทไปด้วยทำให้ความรู้สึกใน weirdcore ไม่ได้ผูกไว้กับความสยองหรือความกลัวสำหรับบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ตัวเองสบายใจ หรือแม้กระทั่งตลกซะด้วยซ้ำอีกลักษณะหนึ่งของ weirdcore ที่จำเป็นคือภาพชนิดความละเอียดหรือคุณภาพต่ำเพื่อให้เกิดความคิดถึงอดีตให้ได้มากที่สุดบนพิกเซลแตกๆนั่น หรือถ้าอยากตัดต่อก็ต้องใส่ไปแบบไม่เอาสวยงามเลยสักนิด เพราะแค่เท็กซ์และกราฟิกพื้นๆมันก็โยนภาพนั้นออกจากบริบทเดิมได้โดยสิ้นเชิง ซึ่งเอาจริงๆ มันก็มีความคิดถึงวัยเด็กตอนที่พวกเราเพิ่งจะลองจับ Paint และติ้งต่างว่าตัวเองเป็นจิตรกรอยู่นะ ฮะเดี๋ยวนี้เด็กๆมาเริ่มจาก Photoshop กันแล้วเหรอ ทำให้ที่พูดมาโลกฝั่งความประหลาดนี้มักจะเล่นอยู่กับความหลุดหรือความไม่มีบริบทในผลงานเลย แม้แต่ผลงานเพลง ใช่ weirdcore ครอบคลุมไปถึงเรื่องเพลงด้วย โดยเพลงที่เข้าข่ายก็จะเป็นเพลงที่ฟังแล้วเลือกความรู้สึกไม่ออก นั่งตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง ด้วยเมโลดี้ที่ไม่เอเลี่ยน ไม่แฟนตาซี ไม่สยอง ไม่ชัดเจนกับไอ้ที่พูดมาสักอย่างเลย แต่ทุกคนก็จะมีจุดที่อิ่มเอมกับมัน ลองไปหาฟังดูได้นะ ทีนี้เนี่ย พอเราได้ทำความเข้าใจกับ weirdcore มันก็ทำให้เรานึกถึงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคอินเทอร์เน็ตเริ่มบูม มันเรียกว่า YouTube Poop และในยุค meme เราก็เรียกมันว่า Shit Post ซึ่งไอธีมแห่งขี้นี่ ไอธีมแห่งขี้เนี่ยมันก็มีลักษณะที่ตรงกันกับ weirdcore อยู่ตรงที่ผลงานจะมีความละเอียดต่ำไม่เน้นสวยงามทำไม่ยากและสร้างอารมณ์ให้กับคนดูได้ต่างกันก็ตรงที่ว่าคลิป YouTube พวกนั้นออกแนวไฟล์บังคับที่จะต้องความละเอียดต่ำ เนื่องจากว่าวัตถุดิบดิจิตอลสมัยนั้นก็มีแต่ความละเอียดแบบกระดาษทรายเบอร์หนา และของที่จะหาได้มันก็ย้อนไปก่อนปี 2000 เกินครึ่ง ลองดูอย่าง poop ตัวแรกก็ได้ ที่ตัดมาจาก The Super Mario Bros. Super Show ของปี 1989 แถมคลิปนี้มันถูกสร้างขึ้นมาก่อน YouTube จะเกิดขึ้นมาอีกด้วยแน่เรียกได้ว่าเตรียมขี้ไว้ก่อนแล้ว ต่อมาก็เป็น shitpost หรือจะเรียก posting เฉยๆแล้วก็ได้ เพราะมันก็คือเวอร์ชันตัดทอนลงมาจาก poop อีกที ตั้งแต่เป็นคลิปที่สั้นซะยิ่งกว่า TikTok จนกระทั่งเป็นรูปนั่นแหละ ซึ่งจะตัดมาแล้วขึ้น text หรือจะแค่แปะภาพบวกแคปชั่นก็ได้ และด้วยความง่ายระดับนี้ มีเหรอที่วัฒนธรรมการโพสต์อะไรพวกนี้จะไม่เติบโตไปตามกระแสบนอินเทอร์เน็ต และ Liminal Space ก็หนีไม่พ้น ข้อต่างๆก็เลยเกิดขึ้นมา จากสิ่งรอบตัวที่มันเอามาเล่าเรื่องได้ ไอ้ความตุ้งแช่ไร้บริบทมันก็ได้ซีนเข้ามาด้วย จากความที่มันถูกบ่มเพาะกันมาจนเกือบจะ 18 ปีแล้ว ถึงงั้นมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะสำหรับเรา หนึ่งใน keyword ที่รวบรวมมาเพื่ออธิบาย weirdcore มีคำหนึ่งที่เด่นขึ้นมาก็คือ anemoia ที่แปลว่าความรู้สึกคิดถึงช่วงเวลาที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง เราก็ได้อธิบายไปตั้งแต่ Liminal Space แล้วแหละ คำคำนี้มันพิเศษก็ตรงที่ว่ามันวางไว้ติดกับ nostalgia ที่มีความหมายคล้ายๆกัน เมื่อพูดถึงความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง โดยรวมแล้ว มันก็มักจะเป็นสิ่งที่คนยุคก่อนเขาผ่านมา แล้วเราไม่ได้มีส่วนร่วมด้วย แล้วถ้าลองบวกกับยุคดิจิตอลในปี 2021 อย่างนี้ เราก็คิดว่ามันต้องมีคนกำลังโหยหาความ simple ที่เกิดขึ้นในยุคบุกเบิกดิจิตอลบ้างแหละ ไม่ว่าจะเรื่องคุณภาพไฟล์ หรือพวกมุกตลกที่ไม่ซับซ้อน เหมือนกับที่ตัวเราโหยหาทุ่งหญ้า กองทราย และของเล่นโง่ๆที่ไม่ได้ทำจากพลาสติก หรือจะมองจากอีกฟากหนึ่ง weirdcore ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานร่วมสมัย ที่ใช้การตัดทอนองค์ประกอบที่ถูกใช้ซ้ำๆออกไป จนมันก็เหลือแค่เท่าที่เห็นนั่นแหละ ไม่ต้องปู ไม่ต้องเล่าเยอะ ไม่มี backstory ก็แค่แจะแห่ขึ้นมาแล้วให้ความรู้สึกมันนำพาไป ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็แล้วแต่ มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังได้ในช่องคอมเมนต์เช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับพวกเรากับสาระน่ารู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ ไว้เจอกันครั้งหน้า